มินไปไหนกับป๊ามาเล่าซิอ๋อทุกคนวันนี้ไปเป็นคู่แหละ เหมือนไปเดทเลย เพราะว่ามีมินแล้วก็ผักขมแล้วก็วีกับจูเน่ก็คือแบบเวลาสองคนนะเขาเดินด้วยกันเขาจะเรียกเราอ่ะแบบตอนที่มินเดินอยู่กับผักอ่ะเออแล้วนางสองคนเรียกมินว่าอะไรบ้างสาวๆเดินมานี่ <laughs> ก็คือเขาเดินสองคนเขาเป็นหนุ่มเลยแบบตลกมาก อุ้ยมีคนถามว่าคบกับจูเน่ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ตลกคือช่วงนี้มินก็อยู่กับเน่ใช่ไหมแล้วพอมินอยู่กับเน่อะแล้ววีอะมันก็ชอบแบบว่าพอเวลาเห็นนะพี่นางจะยอมไม่ได้เลยนะนางจะแบบว่าจะต้องวิ่งไปหาไอ้ผักอะทุกคนเรื่องเนี้ยขอฟ้องหน่อยนะคะเสียใจมากเลย <laughs> เวลาที่มินอะแค่มินอยู่ใกล้ๆเน่อะไรอย่างเงี้ยวีก็จะต้องวิ่งไปหาผักขมตลอดเลยคือยอมไม่ได้อะทุกคนเข้าใจป่ะก็ไม่ได้มีอะไรซะหน่อยอะก็เธอไม่มาหาเราเองอะมันอะชอบเดินมาบอกว่ารักพี่มินนะแล้วมันก็นี่ทุกคนจะพูดเลยนะรักพี่มินนะเดินไปทางขัดคำนู่นเดินไปหาผักต่ออย่างเงี้ยทุกคนมันได้หรอไม่ได้ปะ <laughs> จริงๆแล้ววีหึงเน่ เป็นงงเลย <laughs> เอา วีเธอรู้หรอว่าฉันจะเมาเธออะออกไปเลยนะผมยุ่งอะจูเน่อุตส่าห์ทักให้ อุ้ยบอกไงเนี่ย <laughs> เข้ามาก็เมาเลย ก็เธออะไม่ยอมรักฉันคนเดียวเธอชอบรักหลายคน <laughs> เธอรักคนเดียวเหรอฉันก็รักฉันคนเดียวป้าฉันก็บอกเธออยู่ทุกวันเธอแล้วชอบไปเที่ยวรักคนอื่น <laughs> ไอ้ป้าอย่ามานะอย่ามาว่าเธอทำฉันเสียเปรียบอ่ะฉันอยู่ในที่โล่งแจ้งเธออยู่ในแชทน่ะ <laughs> ทุกคนอย่าไปเชื่อมันไอ้ป้าแม่งเป็นปลาไหลพอมินเดินไปก่อนมินก็เดินไปก่อนผักโขมอ่ะใช่ป่ะทุกคนมาไลฟ์ไม่ใช่มินตั้งหอก ไม่ต้องมาแหมเลย <laughs> ฮะก็พี่มินให้พี่จูกอดเขาก็เลยต้องให้พี่ผักเขาก็เลยต้องกอดพี่ผักจะกลับไปจีบพี่ผักละ <laughs> ได้เหรอวีแล้วเธอจะเสียใจนะทุกคนรู้ป่ะเวลาวีอะไปจีบผักใช่ป่ะผักมันจะมาฟ้องมินเว้ยเนี่ยเนี่ยพี่มินพี่มินดูดิวีมาพูดกับผักแบบเนี้ยนี่เห็นป่ะจีบไม่ติดหรอกจีบไม่ติดไม่ใช่เหรอเราเออใช่วาย <laughs> ฟอนอยู่ในใจเสมอแหม วันนี้วิ่งแต่หาผักอย่างเดียวเลยไอคนหมีทะเลไอคนเจ้าชู้ไอปลาไหลไอไส้เดือน